ราบสวัสดีท่านนะคะผม omexgamer นั่นเองวู้ฮู้ วันนี้นะครับเราในเกม War Thunder นะครับคุณผู้ชมนะ ซึ่งเป็นเกมที่ผมเพิ่งโหลดสดๆ แบบร้อนๆมาเลยสัก 2-3 วันที่แล้วนะครับผมนะ และอยู่ในแบบคอมพิวเตอร์ test เหมือนเดิมนะ งั้นถ้าเพิ่มบรรยากาศ ก็ต้องแบบนี้หน่อยละแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมขอลดเสียงมันลงก่อน ประมาณนี้ก็พอมั้ง เดี๋ยว ปึ๊บลดเสียงมาหน่อย ต่อไปจะดังนิดหน่อยแล้วนะ ให้ผมเลือกอะไรก่อนดีนะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เอาเครื่องบินลำนี้ที่ยิงกราดยิงใส่รถถังทุกคันที่ขวางหน้า หรือไม่ก็รถถัง ที่ยิงได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ผมเลือกรถถังดีกว่า โอ้ยโหลดนานจัง ในที่สุดก็โหลดได้ซะอากะที เอ้ย จอดำอ๋ออีกแล้วเหรอเนี่ย เอ้ย มาแล้ว นี่นะคะ ตอนเข้าเกมปกก็จะเป็นประมาณนี้นะคะผม โอ้แหลก เขาบอกว่าถ้าใช้กราฟิกดีอะต้องตั้งค่า setting ตอนแรก ให้กลายเป็นยังไงนะ ต้องให้กลายเป็นแบบว่า movie อะและผมไม่ได้หลับอัดในคอมนะ อันนี้ผมอัดในแล็ปท็อป ซึ่งแล็ปท็อปมันไม่ได้ทรงพลังเหมือนกับคอมไงที่แบบว่าคอมมันจะสามารถทำได้ทุกอย่างไง เล่นเกมดูหนังดูทีวีดูนู่นดูนี่โน่นนั่นได้หมดทุกอย่าง และไม่ต้องกังวลอะไรเลย โอเค นี่เลยนะ ในที่สุดก็มาสักที นี่นะคะผมเครื่องบินน้ำของผม เป็นไงล่ะ แต่ว่าเกมจะแหลกหน่อยนะ โอเค ถ้าเกมมันแหลกขนาดนี้ดูซิว่าตอนสู้มันจะแหลกขนาดไหน SPF 19 นั่นหมายความว่า SPF 9 นะครับคุณผู้ชม นะ เอาแบบ Arcade Battle นะครับคุณผู้ชม โอ้ Battle คือ 40 คน ในตอน3 ทุ่มกว่า น่าจะมาอยู่นะ ถ้าเป็นแบบว่า โหมดเรทนี่คือผมจะใช้เครื่องบินคิด32ผมเลย ที่คู่ใจผมมานานและจมเรือไปนับไม่ถ้วน นี่มันรอมานานแล้วนะ ข้าม skip รอมานานแล้วนะ เห็นไหม เสียเวลาสุดๆ cancel เปลี่ยนเป็น army แล้วเปิดต่อ Processing the operation 18 คน เขาบอกว่ามันจะหลุดไม่นานนี่ Don't stand เย้จอยได้แล้ว นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะสอนวิธีเล่นคร่าวๆให้นะ แผนที่ไปไหน Where is a map อ๋อมาแล้ว Arbor Factory เราจะเดินทางจากจุดตรงนี้ เดินทางผ่านตรงนี้ แล้วอ้อมมาตรงนี้ แล้วก็จะไปยึดจุด A ตรงนี้ จากนั้นก็ให้เพื่อนของเราอีกคนนึง อ้อมมายึดจุด C ตรงนี้ แล้วให้ enemy เนี่ยมันไม่มีทางเลือกมันก็ต้องมายึดจุด B ตรงนี้ แล้วเราเนี่ยนะก็จะใช้จุด A และจุด C รวมกระทืบจุด A และจุด C รวมกระทืบมัน สุดยอด เราจะใช้โกโคกล่องของเราก่อนเลย ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ ผมมีชินีกับชิฮารออยู่ เร็วเข้านะเพื่อนนี่นายจะให้ฉันตายใช่ไหมเนี่ยพวกนายจะได้ออกงานกันเดี๋ยวฉันไปเช็คให้ก่อนนะว่ามันโหดหรือเปล่า เฮ้ยไง โอ้ยแหลกแหลกแหลกจังแหลกโอ้ยแหลก แหลกแหลก SPF ในเครื่องตอนนี้อยู่ที่12 15 12เอ้ย เกม Totally Accurate Battle Simulator เป็นเกมเดียวนะที่เล่นไม่แหลก เฮ้ย ฉันไปจุด B แล้วกันนะ เฮ้ยกดชิป รถคันนี้ถือว่าค่อนข้าง reload เร็วนะแต่ว่าไม่เหมาะกับการไปพื้นที่ที่มันขรุขระ นะครับคุณผู้ชม ถ้าพื้นที่ไหนขรุขระผมไม่แนะนำใช้รถคันนี้นะเพราะว่ามันจะทำให้มันแล่นช้ามากนะครับคุณผู้ชมนะ คันนี้แค่30 กิโลเมตรเองถือว่าช้านะ ผมต้องเดินทางไปช่วยเพื่อนให้เกาะตรง B ครับ ให้อยู่ที่มินิแมป ที่มุมขวาล่าง I gonna help you.
นี่นะ ใครคิดมันจะคัดมากล้าฆ่าเพื่อนฉันอีกฮะ เข้าด้านข้างที่อ่อนแอ ฮิต โอ้ย หก เอื้อคิวน็อกเอาท์ นัดหนึ่งเต็มเต็มโอ้นัดเดียวก็แตกแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ยแพนเซอร์งั้นเหรอ คินี่ ไป ไปเลย โอ้ยแหลกสุดๆ drift โอ้แก๊สแก๊สแก๊สเมื่อกี้นี้ ถ้าขยันพอนะ ใส่มีมแก๊สแก๊สแก๊สน่าได้อยู่ แก๊สแก๊สแก๊ส โอ้สุดยอดนี่มันรถถัง drift วู้สุดยอด นั่นมัน SPD 3 อันนี้เราเป็น Spitfire นะเนี่ยมันจะไม่ผิด น่าจะ Spitfire นั่นรถถังกลางนี่ เราเจอเป้าหมายที่ดีกว่า เฮ้ย เราเจอเป้าหมายที่ดีกว่า โอ้ขอบคุณ อันนั้นเหรออ้าวนั่นดูดีสุดๆเลย อย่า BT5 ตายซะ BT5 ตายซะ BT5 ตายซะ BT5 ขึ้นขึ้นฉันขึ้นฉันขึ้น อุ้ย เกือบ โอเค เมื่อกี้นี้ air battle โอ้ย เกือบไม่รอด ไม่ใช่ ความจริงก็ไม่รอดเลยแหละ เอาเป็นว่าช่างมันแล้วกันนะ เราต้องเดินไปยึดจุด A ต่อ Drift เอ้ย นั่นมันเพน2C นี่ ไปช่วยเพื่อนบุกดีกว่า อ้าว ลืมไป ว่าอันนี้มันแรงไต่น้อย คราวนี้ แรงไต่น้อยนะ เพื่อนเราจักไปได้หนึ่งคันครับ เฮ้ย ไหน เฮ้ยเพื่อนตรงหน้านั้นเป็นไงบ้าง เมื่อกี้ได้เห็นกระสุนไหม โอเค ฉันรู้แล้วล่ะ มันเกิดอะไรขึ้น เพื่อนระวัง ไหน โอ้ถ้ากดปุ่ม5ของเรานี่คือมีนี่ด้วยนะ แต่ว่าใช้ artillery ยิงข้างบนปิ้ว แล้วก็แปะ อ้าว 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 อะไร มันไม่ยุติธรรมเลยเนี่ยมันไม่ยุติธรรม อะไรกันเนี่ย ไม่เป็นไร เอาใหม่ อันนี้รอบสุดท้ายแล้วนะ ดูก่อน โอ้เครื่องบินเพิ่งผ่านไป ช่องชั่ว รถเรา3คนนะ ไม่ใช่ รถเรามี4คน 4คนพร้อมเดินทางหรือยัง น่าจะพร้อมกันแล้วนะ เราไปล่ารถถังกันดีกว่า ปกติอยู่นะ เกมนี้มันก็ดีเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม แต่แค่ว่า ถ้าเล่น World of Tanks เนี่ย คิวยังสามารถแบบว่าพยายามทำหน้าที่แทนได้ไง แต่ว่าอันนี้ก็คือทำหน้าที่ตายแล้วตายเลย ไม่ช่วยทำหน้าที่แทนให้ เมื่อกี้ผมมีรถถังคันนึงเพิ่งผ่านไป เราต้องระวังตัวนิดหน่อยนะ ถ้าโดนลอบยิงก็มีตาย ว่ารถถังของเราไม่ได้รถถังเกาะหนักแบบ Panther Panzer หรืออะไรก็ตามอะ What Impossible เบิร์ ย่ำหลบไปหนึ่ง เฮ้ย ว้าย ตกใจหมด ตกใจหมดเลยเพื่อน นึกว่าอะไร ฮิต M3 ค่อยๆไปครับคุณผู้ชม เฮ้ย ไม่นะ เราติด อึ๊บ เกาะด้านบนเราก็อ่อนด้วย อึ๊บ เอ้ย เพื่อน ไม่ช่วยเลย เฮ้ย เมื่อกี้นี้เพื่อนช่วยได้อยู่ น่าจะทิ้งระเบิดเป็น ไม่น่าใช่ละ ไม่น่าใช่แล้ว อึ๊บ เอ้ย ไปต่อ เอ้ย ล้อนี่ก็ติดจัง ฮึบปะไปต่อ อยู่ตรงไหนกันเนี่ย ฮัลโหล Where are you? Where are you hiding? ฮัลโหล ออกมาหน่อยสิ เอ้ย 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 อ้าว นั่นเป้าฉัน เฮ้ย เอ้ย ใช้เครื่องบินขับไล่ได้แล้วครับ ดีจังเลย สุดยอด กดเลข8นะครับ ใช้เครื่องบินขับไล่ เราก็ต้องมีหน้าที่ปกป้องรถถังของเราเหมือนกันนะ ไม่ให้โดนพวกศัตรูยิง ด้วยการ ถ้ากดปุ่มเลข8เนี่ย มันจะมีจรวด เห็นไหม มีจรวด ไหนเขาดูหน่อยสิ โอเค What เร็วจัง เมื่อกี้นี้ผมเห็นรถถังศัตรูผ่านมาทางนี้ครับ ตอนที่ผมเป็นเครื่องบินผมเห็น จะ วันนี้จะได้คิวไหมเนี่ยฮะ ที่อยากให้ออกมามันก็ไม่ออก เดี๋ยว ตรงนี้ยังมีอีก ตรงนี้ยังมีอีกครับคุณผู้ชม ยังมีอีก ยังไม่ได้ฆ่าสักคันเลย เดี๋ยวก่อน โอ้ เจอแล้ว เอ้ย นั่น โอ้ย จะมาจบอะไรเร็วกันนักกันหนาเนี่ย โอ้ย จะจบอะไรเร็วกันเนี่ยครับ ทำไมมันจบเร็วจัง ยังไม่ทันได้ยิงเลย ไม่เป็นไร อีกตา นะครับคุณผู้ชมนะ ผมมีเวลาอีกไม่กี่นาที นะครับคุณผู้ชมนะ Skip โอเค ชิคาใครได้แล้ว yes ออเดอร์มาเลย ใช้คิว ของคริอันนี้เลยแล้วกัน ผมไปชี้หาใคร แป๊บนึงนะ ชี้หาสเปน เยี่ยม ทีนี้เราลองไปใช้ Aviation กันบ้างดีกว่า แล้วก็ไปกันละ โอเค Battle เริ่ม ถ้าโหมด Realistic มันนานครับ ผมยิ่งไม่ค่อยมีเวลาอยู่แถม Battle นี้ส่วนใหญ่รอนานด้วยนะ หรือว่าจบแค่นี้ดี แต่ว่านะครับก็เกือบถึงเวลาแล้ว แถม battle นี้ไม่รู้เป็นไรครับรอนานสุดๆไม่รู้รอนาน แต่ว่าถ้าผมกดปุ่มเหมือนจะกดปุ่มนี้เมื่อไหร่มันก็จะมาปั๊บ โอเคงั้นลองดูนะ จริงด้วย ไหนเนี่ย Ground Strike ถ้าคุณพูดถึง Ground Strike เนี่ยผมมีเครื่องบินคูให้หนึ่งแนะนำด้วยนะ อันนี้คือผมจะใช้เครื่องบินแบบไม่นี่เลยนะเพราะตอนนี้เราเหลือเวลาน้อยไปเดี๋ยวนี้ go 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 โอ้ย go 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 เดี๋ยวนี้เลย มันไม่ได้เปิดเพลง ไปโลด เขาบอกว่ายิ่งเครื่องที่เร็วเกมยิ่งแหลกนะ เหมือนกับคุณอ่านหนังสือการ์ตูนทีละหน้า อันนี้คือผมตีวงโค้งเร็วแล้วนะ ปึ๊บนั่น BF 109ไม่ดีแน่ ชนลง ดูความเร็วครับดูความเร็ว500 520 i5 BF 109ช่วยมันหน่อยช่วยหน่อยนายมีคิวเยอะที่สุดในบรรดาของพวกเราแล้วโอ้ ลืมไป BF 109ติดจรวดนั่นมันติดระเบิด ปึ๊บ ซูมเอา บอม บอม What แค่ฮิต ช่วยกันยิงหน่อย เฮ้ย Q exit เยี่ยม Target destroy Target destroy สองลำสองอันแตก ที่เหลือก็ต้องหาคอนวอยครับ นี่ไง What Pilot knock out Pilot knock out โอ้ PF 109E ได้ เดี๋ยวจัดให้ A6M2N ไป เว้ย อันนี้ไฮโดรเพลนนะเนี่ย มาสู้ในที่ที่มันไม่มีน้ำ มันไปได้ไง แต่ไม่เป็นไรครับที่ผมเลือกลำนี้เนี่ยความจริงมันไม่ติดระเบิดนะแต่ว่ามันติดอาวุธเยอะที่สุด ในบรรดาของผมนะอันนี้คือติดอาวุธเยอะสุดแล้วเป็นใหญ่20 มม.หรือว่า 7.7 มม.เนี่ยที่เป็นระดับ fighter นะ เฮ้ย นั่น convoy ตรงโน้นครับ หมุน โอ้ยฮึบ ถ้าผมมีแอปตัดต่อที่ดีกว่านี้ ผมจะให้มันไม่ให้ lag เลยนะ ฮึบ ยา โอ้ เพื่อนสู้กันอย่างดุเดือด Cannon cannon โอ้ย Engine dead ยิงแตกหนึ่งสวยพี่สวย ไม่ถึงเราแตกนะ อุ้ยบีโดย BF 109อีกแล้วเหรอ จริงดิ ผมนึกว่าตอนที่เราบินเข้าไปชนเมื่อกี้นี้นะ คือแบบว่าเมื่อกี้นี้คุณผู้ชมเห็นตอนที่ผมเข้าไปแล้วจากนั้นก็โดนต้นไม้แล้วก็กระแทกพื้นหรือเปล่าครับ ผมนึกว่าตอนนั้นนะ แต่ไม่เป็นไร อันนี้เครื่องบินติดอาวุธหนัก หนักมากเลยด้วย ฮึบ ตอนนั้นคุ้มกันนะ เราปืนเยอะไม่ต้องห่วง แต่ว่าผมไม่ค่อยมั่นใจความ accuracy อยู่นะ ความจริงนะครับ มีตอนนึงเนี่ย เดี๋ยวผมจะเล่าประสบการณ์ให้ฟัง มีตอนนึงเนี่ยนะ ผมใช้เครื่องบินลำนี้เนี่ยแหละ ทิ้งระเบิดแค่ลูกเดียว คิวไป5ทุกคนเล็งเป้าหมายละ นั่นก็คือผมไงล่ะ โอ้ย ตายซะ อันนี้ใช้อันนี้ไปก่อน โอ๊ย ยังไม่ทันได้ปล่อยระเบิดเลย เขาบอกว่าเราโดนยิง ที่ไหนได้ล่ะเราขับตก ไปได้การละ ต้อง destroy ทั้งหมด ภายในครั้งเดียว ไปเลย ความจริงเนี่ยนะ เครื่องบินญี่ปุ่นส่วนใหญ่จะเป็น turn fighter นะ คือแบบว่าให้เลี้ยวแล้วจากนั้นก็ยิง แล้วเครื่องบินทิ้งระเบิด B-17 นี่ แต่ว่ามันเร็วขนาดนั้นไม่น่าใช่มั้ง แล้วเรา destroy convoy มัน convoy มันยังมากกว่าเรา ช่วยกันยิงลำนี้เหรอเพื่อน เดี๋ยวช่วย ปิ้ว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  ฮิตไปหนึ่ง ตกไหม เมื่อกี้เหมือนมันจะเข้าไปตกนะ หมุน สปีดเร่ง กลับมา หมุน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 ขึ้นหมุนขึ้น เอ้ย ปีกหัก แตก อันนี้ลำสุดท้ายแล้วนะ ไม่ได้คือจบ โอเค แต้มเสมอ ห้ามตายตอนนี้ หน้าลำสุดท้ายของอันนี้แล้วครับ เปลี่ยนวีเปลี่ยนมุมมอง โอ้โอ้ดิฟบอฮะดิฟบอดิฟบอ ขึ้น เฮ้ยหลบอยู่ตามซอกเขานี่แหละครับ มันจะได้ยิงเราไม่โดน เมื่อกี้นี้โดนแค่ตัวไม่เป็นไร แต่ควันขึ้นนิดหน่อยละ ฮึบเร็วพอไหม ฮึบฮึบ เกือบมาถึงสนามบินมันแล้วเนี่ย เฮ้ย มีคอนวอยตรงโน้น ฮึบ อันนี้เป็นเส้นทางคอนวอยครับ แปลว่ามันต้องอยู่แถวนี้ เหลือ6ลำเท่านั้น อีก6คันครับ อีกไม่นานเราก็ชนะละ ฮึบ มันต้องลงหุบเขานี้ลงมาตรงนี้ เอ้ย อยู่ไหนกันเนี่ย เย้ชนะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย